การมีศาสนา นี่เวลาจะหลับจะนอนก็ขอให้พี่น้องทั้งหลายระลึกถึงอรรถถึงธรรม พระพุทธเจ้าคำว่าพุทโธคำเดียวเท่านี้กระเทือนถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ ที่ทรงอุบัติขึ้นมาในแดนโลกธาตุนี้ เราระลึกถึงพุทโธคำเดียวเท่านั้นเรียกว่าเราระลึกถึงพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์นี่มีอานิสงส์มากภายในหัวใจ ของบุคคลที่มีพุทโธติดใจ ธัมโมก็ตามสังโฆก็ตามมีคุณค่ามหาศาลเช่นเดียวกันหมด แล้วแต่เราจะระลึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมพระสงฆ์พระองค์ใดก็ตาม มีอานิสงส์มากเช่นเดียวกันเป็นมหามงคลแก่จิตใจของเรามากในขณะที่เรามีธรรมในใจเช่นพุทโธเป็นต้น เราจะไปทำการทำงาน อันใดก็ตามเช่นเรา ทำงานเขียนหนังสือหนังสือขูดไม้ฟันไม้ อยู่ก็ตามเราคิดอย่างอื่นเราก็คิดได้ทำไมเราจะคิดถึงพุทโธหรือธัมโมสังโฆในเวลาเช่นนั้นไม่ได้เราคิดได้เพราะจิตนี้ไม่มีติดมีข้องที่ไหนคิดไปทางไหนได้หมดนี่เราก็แบ่งให้คิดกับพุทโธตื่นขึ้นมาอย่างน้อยขอให้ไหว้พระระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก่อน ที่จะเคลื่อนย้ายออกมาจากที่หลับที่นอนไปประกอบหน้าที่การงานในขณะที่ประกอบหน้าที่การงานก็ควรจะระลึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพระธรรมหรือพระสงฆ์เช่นพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆเป็นต้น อยู่ภายในใจจิตใจของท่านผู้มีพุทโธหรือธัมโมหรือสังโฆภายในใจนั้นจะมีความชุ่มเย็นจะมีสาระประจำตนตลอดตลอดทีเดียวไม่ไร้สาระไปโดยแต่เดียวเพราะฉะนั้นจึงขอให้คิดให้ระลึกถึงเสมอ นี่เรียกว่าเราสร้างสาระคุณอันเป็นบุญเป็นกุศลอย่างเลิศเข้าสู่ใจจากพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์โดยการระลึกถึงท่าน นี่อันหนึ่งแล้วเวลาจะหลับจะนอน ก็ขอให้กราบไหว้บูชาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ก่อน เราจะสวดมนต์ไหว้พระได้มากได้น้อยเพียงไรก็ตามแต่กำลังของเรา พอ เราไหว้พระเสร็จแล้วก็ให้ทำความสงบใจ ทำความสงบใจนี้มีอานิสงส์มากยิ่งกว่ากองบุญใดๆทั้งนั้น เรานั่งภาวนา นั่งขัดสมาธิก็ได้พับเพียบก็ได้ เวลาเราภาวนา แล้วทำความสงบใจ ระลึกถึงธรรมข้อใดบทใดที่เราชอบตามจริตนิสัยของเราเช่นพุทโธก็ดีธัมโมก็ดีสังโฆก็ดีหรือมรณสติระลึกถึงความตายของตนก็ดีบทใดก็ตามให้เราเอานี้มาบริกรรมภายในใจมีสติกำกับรักษาอยู่กับใจคือสติแปลว่าความระลึกรู้ตัวอยู่กับธรรมบทนั้นๆไม่เผลอไปไหน เวลานั้นไม่เอาหน้าที่การงานอะไรให้แก่จิตและเอาตั้งแต่พุทโธหรือธัมโมเป็นคำบริกรรมนั้นเข้าสู่จิตใจโดยถ่ายเดียว มีสติเป็นเครื่องประคับประคองอยู่ แล้วทำใจให้สงบอยู่กับคำบริกรรมบริกรรมนี่เรียกว่าสร้างกุศลอย่างมหาศาลทุกวันทุกวัน ต่อไปใจของเราก็จะค่อยสงบเย็นลงสงบเย็นลงจากการภาวนา ที่แรกเราได้แค่ใดก็เอาก่อนจะได้กี่นาทีก็เอาก่อนต่อทำต่อไปมันจะค่อยชินไปชินไปดีไม่ดีปรากฏผลแห่งความสงบเย็นใจหรืออัศจรรย์ขึ้นมาภายในใจดวงใดก็ได้ในขณะหรือเวลาใดก็ได้ แล้วเกิดความแปลกประหลาดเกิดความอัศจรรย์มีความสุขที่ล้นพ้นภายในจิตใจ ขึ้นในขณะที่เราภาวนาก็ได้ถ้าปรากฏเช่นนั้นแล้วผู้นั้นแหละจะสร้างศรัทธาความเชื่อมั่นในผลแห่งพุทธศาสนาขึ้นภายในใจของตน แล้วมีแก่ใจที่จะบำเพ็ญตนด้วยจิตตภาวนาและกุศลอื่นใดอื่นอื่นใดๆเป็นความเสริมกันไปด้วยกำลังของใจที่เชื่อบุญเชื่อกรรม แล้วเราก็จะได้สั่งสมคุณงามความดีจากการให้ทานรักษาศีลภาวนา รวมกันไปภายในตัวของเรานี่เรียกว่าเราอยู่กับโลกแบบไม่ไร้สาระนะ ถ้าอยู่เฉยๆไม่ระลึกถึงศีลถึงธรรมถึงบุญถึงกุศลเลย ตื่นขึ้นมาก็เพลิดเพลินกับรูปกับเสียงกับกลิ่นกับรสดังที่เขาเราได้เพลินมาจนตลอดจนไม่รู้จัก วันเบื่อหน่ายอิ่มพอนี้มันก็ไม่เกิดประโยชน์และสาระอะไร แล้วจิตใจเราก็เลื่อนลอยไม่มีที่ยึดที่เกาะถ้าไปยึดบ้านเวลาตายแล้วเราก็พังจากบ้านไปเสียหรือเราไม่พังบ้านก็พังเนี่ยสมบัติเงินทองเข้าของสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่อาศัยชั่วกาลชั่วเวลาที่เรามีชีวิตอยู่เท่านั้นพอลมหายใจขาดลงไปเท่านั้นสิ่งเหล่านั้นจะมีมากน้อย ก็ไม่มีความหมายกับใจของเราดวงนี้เลยแล้วใจดวงนี้ได้สร้างอะไรไว้ ถ้าสร้างตั้งแต่สิ่งที่กล่าวมาเหล่านี้ก็ได้มาจริงสร้างบ้านได้บ้านสร้างเรือนได้เรือนตึกรามบ้านช่องสร้างอะไรก็ได้ถนนหนทางได้สมบัติเงินทองมีมากน้อยหามาเท่าไหร่มันก็ได้แต่เวลาตายแล้วหาที่ยึดเป็นเกาะเป็นที่พึ่งเป็นพึ่งตายเลยไม่มีทั้งทั้งที่หามาตั้งแต่ ตั้งแต่เกิดจนกระทั่งวันตายสาระเหล่านี้ไม่มีเพราะไปคาดไปหมายเฉยๆไม่เป็นสาระ เมื่อไม่ได้เหมือนจิตใจของเราที่ได้ทำบุญให้ทานรักษาศีลเจริญเมตตาภาวนาเฉพาะอย่างยิ่งระลึกธรรมถึงกับอยู่กับใจ เช่นพุทโธธัมโมสังโฆเป็นต้นอยู่เสมอเสมอนี่แหละคือการสร้างเรือนใจ นี่แหละคือการสร้างสาระคุณ ฝากเป็นฝากตายกับใจได้คือบุญคือกุศล สิ่งเหล่านั้นต่างคนต่างก็อาศัยเขาก็ให้รู้ว่าอาศัยเสียอย่าไปยึดไปสำคัญมั่นหมายว่าสิ่งเหล่านั้นจะพึ่งเป็นพึ่งตายได้ตลอดไป จะพึ่งได้เวลามีชีวิตอยู่นี่เท่านั้นพอตายแล้วก็ขาดสะบั้น เรียกว่าตัดใบหย่ากันเลยว่าเนี่ยแต่บุญกุศลที่เราสร้างไว้นี้นี่แหละ จะเป็นที่เกาะที่ยึดของจิตใจใจไม่ได้ยึดนะสมบัติทั้งหลายเหล่านั้นว่าจะเป็นสารคุณแก่ตนเองใจจะยึดแต่ฝ่ายกุศลผลบุญที่ตนสร้างมามากน้อยนั่นแหละเกาะติดกับใจไปที่ไหนไปเถอะตายเมื่อไหร่ไม่ว่ากลางค่ำกลางคืนสถานที่อยู่ใกล้ไกลที่ไหนในน้ำบนบกที่ไหนตายเมื่อไหร่บุญกุศลที่ติดแนบอยู่กับใจจากการเจริญของเรานี้จะติดแนบไปนี่ละผู้ไปสวรรค์ ชั้นนั้นๆและผู้ไปพรหมโลกหรือผู้ไปนิพพานไป ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลนี้ต่างหากนะไม่ได้ไปด้วยอำนาจแห่งว่าคนนั้นมีเงินมากคนนี้มี สมบัติมากมีตึกรามบ้านช่องหลายชั้นหลาย หลังอย่างนี้นะอันนั้นไปไม่พาไปได้แหละทิ้งเกลื่อนอยู่กับโลกลูกเต้าหลานเหลนเกิดขึ้นมาก็มา รับทอดจากพ่อจากแม่ไปถ้าต่างคนต่างหลงก็ต่างคนต่างยึดตายไปแล้วก็ทิ้งไปทิ้งไปไม่มีใครได้สิ่งเหล่านี้เป็นสาระแก่นสารติดเนื้อติดตัวไปเหมือนบุญเหมือนกุศลที่เราสร้างไว้เพราะฉะนั้นจึงขอให้พี่น้องทั้งหลาย จงสร้างเรือนกายสร้างเรือนใจเอาไว้ให้สม่ำเสมอกัน เรือนกายคือที่อยู่อาศัยปัจจัยมีมากน้อยนี้เราไว้สำหรับบำรุงร่างกายของเราการเป็นอยู่หลับนอนการใช้สอยเมื่อเรามีสมบัติ เหล่านี้แล้วเราก็ผาสุกเย็นใจไม่เดือดร้อนวุ่นวายที่นี่เรือนใจคือบุญกุศลที่เราอุตส่าห์พยายามสร้างไว้นี้ก็จะเป็นมหากุศลอันยิ่งใหญ่หนุนจิตหนุนใจของเราเวลาลมหายใจขาดปั๊บเท่านั้นนะ สิ่งทั้งหลายที่เป็นวัตถุภายนอกนั้นจะหมดความหมายไปพร้อมกับร่างกายที่หมดลมหายใจ แต่ที่มีความหมายก็คือบุญกุศลสำหรับจะติดพันกับจิตใจนี่ฝากเป็นฝากตายได้ไปสวรรค์นิพพานไปด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลนี่นะไม่ได้ไปเพราะอำนาจแห่งคนมั่งมีสีสุขยศถาบรรดาศักดิ์สูงต่ำขนาดไหนทิ้งไว้หมดไม่มีอะไรติดตัวเราได้นอกจากบุญจากกุศลนี่เป็นคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ทุกๆพระองค์สอนไว้อย่างแม่นยำขอให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติเราจะแคล้วคลาดปลอดภัยชาตินี้เราก็ทราบแล้วว่าเราเป็นมนุษย์ เรามีฐานะยากจนขนาดไหนเราก็พอทราบได้เรียกว่าดีกว่าบรรดาสัตว์ที่เขาทนทุกข์ทรมานเสี่ยงต่อชีวิตจิตใจความเป็นความตายตลอดเวลาแต่เราไม่ต้องเสี่ยง มีการรักษาภัยด้วยกฎหมายบ้านเมืองและศีลธรรมปกครองกันมาอย่างนี้มนุษย์เราถึงจะทุกข์ยากลำบากก็ไม่ได้ลำบากเหมือนสัตว์ทีนี้ก็จึงเราก็ทราบแล้วว่าเราเป็นมนุษย์แค่นี้ทีนี้เราสร้างความดีให้มากขึ้นกว่านี้ให้เหนือมนุษย์นี่ขึ้นไปความสุขความสำราญบานใจของเราก็ยิ่งจะเพิ่มพูนขึ้นไป ถึงควรไปสวรรค์ชั้นใดไม่ต้องบอกบุญกุศลจะพาไปเองถึงพรหมโลกตลอดนิพพานจะพาไปด้วยอำนาจแห่งบุญแห่งกุศลนี่นะไม่ได้พาไปด้วยสิ่งทั้งหลายดังที่กล่าวมานี้จึงขอให้แบ่งสรรปันส่วนอย่าลืมเนื้อลืมตัวเกิดมาเป็นมนุษย์เราพบพระพุทธศาสนาแล้วให้ยึดธรรมของพระพุทธเจ้าเป็นหลักใจ และเป็นหลักความประพฤติหน้าที่การงานของเราอย่าเหลวไหลฟังเสียงอรรถเสียงธรรมการเก็บการรักษาเหล่านี้เป็นเรื่องอรรถเรื่องธรรมไม่สุรุ่ยสุร่ายเช่นสอนฆราวาสว่าอุฏฐานสัมปทา ให้ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรอย่าเป็นคนขี้เกียจขี้คร้านหากินไม่ทันเขาที่อยู่ที่หลับที่นอนที่ไปที่นั้นที่มาอะไรลำบากทั้งนั้นไม่ทันเขาเพราะคนขี้เกียจท่านสอนให้มีความขยันหมั่นเพียรหาทรัพย์สมบัติเงินทองเข้าของที่จะมาบำรุงรักษาร่างกายตลอดถึงได้นำไปทำบุญให้ทานเพื่อรักษาตัวเอง ในทางด้านจิตใจนี่เที่อารักขสัมปทาได้มาแล้วอย่าสุรุ่ยสุร่ายแบ่งสรรปันส่วนเก็บรักษาควรจะใช้จะสอยควรจะเก็บไว้มากน้อยเพียงไรให้พยายามรักษา สมาชีวิตาให้เลี้ยงชีพแต่พอเหมาะพอดีอย่าเลี้ยงแบบฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมกินจิบจิบแจ๊บแจ๊บมีอะไรอะไรกินกินไม่หยุดไม่ถอยกินมากเท่าไรเงินก็สิ้นเปลืองไปเรื่อยๆสุดท้ายไม่มีเงินจะกินแต่นิสัยมันสร้างตัวฟุ้งฟุ้งเฟ้อเหิมมันก็ไม่ยอมฟังเสียงใครติดหนี้ติดสินเขาเรียกการกินการใช้การสอยก็มากคนเราเพราะมันติดนิสัยแล้วไม่ได้อยู่ไม่ได้กินไม่ได้ใช้สอยด้วยความฟุ้งเฟ้อดังที่เคยเป็นมามันอยู่ไม่ได้มันก็เลยติดหนี้ติดสินเขานั่นเพราะฉะนั้นท่านจึงว่าชีสมาชีวิตา ให้เลี้ยงชีพพอเหมาะพอดีการอยู่การกินให้มีเวลาเวลาอย่ากินจิบจิบจิบแจบใช้อยู่ตลอดเวลาใช้อะไรไม่มี ไม่มีประมาณนี่เรียกว่าใช้อย่างเสียหายให้ใช้พอดีพอดีการกินให้พอดีคนในครอบครัวมีจำนวนมากน้อยเพียงไร ในวันหนึ่งหนึ่งให้จ่ายกันมาเลี้ยงครอบครัวให้พอดีพอดีการใช้ก็อย่าใช้อย่างสุรุ่ยสุร่าย จนลืมเนื้อลืมตัวล้วนแล้วตั้งแต่เป็นสิ่งที่เป็นภัยต่อเราผู้ใช้มารู้จักประมาณทั้งนั้น นี่กัลยาณมิตตตาการคบค้าสมาคมกับเพื่อนกับฝูงหญิงชายควรจะระมัดระวังสังเกตสังกากิริยามารยาทจิตวิทยามีด้วยกันทุกคน สังเกตดูคนใดที่ควรจะคบค้าสมาคมเราก็คบไม่ควรคบก็อย่าคบมันจะกลับมาเป็นภัยแก่ตัวของเราเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งนั้นให้นำมาปฏิบัติรักษาตัวเองเพียงธรรมสี่ข้อนี้ก็พอแล้วสำหรับเราเป็นฆราวาสนะนี่เป็นธรรมที่สอนฆราวาส ให้ท่านทั้งหลายนั้นนำไปประพฤติปฏิบัติวันนี้เราได้มาสร้างกุศลผลบุญอันยิ่งใหญ่ต่อกัน มากมายก่ายกองมาหลายอำเภอวันนี้นะจำนวนไม่น้อยจนนับไม่ถ้วนกี่อำเภออุตส่าห์พยายามมาด้วยความรักชาติความเสียสละความสามัคคีเสียสละเวล่ำเวลาอะไรก็ไม่ว่าขอได้มาทำบุญให้ทานเสียสละและได้ฟังเทศนาว่าการนี้เนี่ยเป็นที่พอใจสำหรับพี่น้องชาวพุทธเราพอใจในศีลในธรรมพอใจในการวิ่งเต้นขวนขวายที่จะหามาเพื่อเป็นประโยชน์แก่ครอบครัวและส่วนรวมของตนไม่ไม่อัดไม่อั้นนี่เรียกว่าผู้มีศีลมีธรรมภายในใจย่อมไม่เตลิดเปิดเปิงในทางเสียหายอย่างง่ายได้ ผิดกับคนผู้ไม่มีศีลมีธรรมอยู่มากนะ นี่ขอให้ท่านทั้งหลายยึดไว้นี่สอนเกี่ยวกับเรื่องฆราวาสญาติโยม ทีนี้จะเอนไปทางสอนพระลูกพระหลานที่นั่งอยู่เต็มศาลานี้อยู่ด้านเบื้องหลังนี้ บรรดาพระลูกพระหลานก็มาจากสกุลของพ่อของแม่ทั่วประเทศไทยของเรา พระสงฆ์ไปออกบวชออกมาแล้วพ่อแม่มีความมุ่งมั่นว่าลูกของเราไปบวชไปเรียนไปประพฤติปฏิบัติศีลธรรม เราก็ให้รู้เนื้อรู้ตัวของเราว่าเวลานี้เราออกจากบ้านจากเรือนมาแล้วมาบวชเพื่อศีลเพื่อธรรม ขอให้มีความจงรักภักดีต่อศีลต่อธรรมมีความรักใคร่ใกล้ชิดต่อสติ ต่อปัญญาที่จะปฏิบัติตนเพื่อศีลเพื่อธรรมตลอดไปอย่าอยู่แบบโง่ๆเง่าๆเต่าตุ่นอยู่แบบเซ่อเซ่อซ่าซ่าว่าเขาทำบุญให้ทานมานี่เราไม่ต้องไปทำอะไรแล้วพอบวชแล้วไล่ไม่ได้หานาไม่ได้ทำอะไรอะไรก็ไม่ทำเขามาปฏิบัติบำรุงรักษาพระไปอยู่ที่ไหนไม่อดอยากขาดแคลนมีแต่ประชาชนมีศรัทธาเลื่อมใสนำมาบริจาคทานและเวลาเราได้รับทานของเขาแล้วเราก็ให้รู้หน้าที่ของเราอย่าไปลืมตัวอาศัยเขามาเขามากินวันหนึ่งนั้นเป็นสมบัติของเขาเขาทำแล้วได้บุญของเขาเองถ้าเรากินแล้วกินนอนกินแล้วนอนก่อนแล้วนี่มันก็เดี๋ยวตายแล้วก็ไปเป็นควายให้เขาไถนาเนี่ยมันเป็นแล้วก็เป็นสัตว์ประเภททรมานอยู่นั่นแหละอย่างควายทุกวันนี้ถูกฆ่าไปจนหมดเพราะไถเหล็กกินมันหมด แล้วก็มันก็เกิดเป็นสัตว์ประเภทหนึ่งที่จะได้มาทรมานสำหรับพระไม่รู้เนื้อรู้ตัวกินของเขาแล้ว เราไม่มีอะไรตอบแทนเขาตกลงเขาจะเป็นเปรตเป็นผีเป็นไปได้นะพระเรานี่เคยพากันตั้งใจประพฤติปฏิบัติ <coughs> ตั้งเนื้อตั้งตัวพระพุทธเจ้าท่านทรง <coughs> บวชบรรดาภิกษุทั้งหลายในครั้งพุทธกาล <coughs> สถานที่อยู่ของบรรดาของบรรดาพระในครั้งพุทธกาลนั้นบอกว่าลุกมูลเสนาสนัง นิสายปปชาตถเตยวชีวังอุสาโหกรณีโย บรรพชาอุปสมบทแล้วให้ท่านทั้งหลายไปอยู่ตามลุกขมูลคือร่มไม้ในป่าในเขาตามถ้ำเงื้อมผาป่าช้าป่าโลกชาติที่แจ้งลอมฟางซึ่งเป็นที่เหมาะสมกับการบำเพ็ญสมณธรรม คือด้วยการบำเพ็ญศีลธรรม โดยการเดินจงกรมบ้างนั่งสมาธิบ้างภาวนาบ้างชำระกิเลสตลอดไปนี่คืองานของพระงานนอกนั้นไม่ใช่งานของพระโดยตรง งานทางอ้อมดีไม่ดีทางอ้อมกลายเป็นทางตรงสำหรับความผิดของพระก็ได้ เราจึงต้องได้ระมัดระวังบำเพ็ญใจไม่เคยสงบร่มเย็นถ้าลงได้ภาวนาได้ตีมันเข้าไปแล้วมันต้องสงบได้ ไม่มีอะไรเหนือธรรม มันจะดีดจะดิ้นยิ่งกว่า ยักษ์ทั้งทั้งตัวก็ตามกี่ร้อยตัวก็ตามมันจะเหนือธรรมไปไม่ได้เอาธรรมตีเข้าไปจิตจะมีความสงบร่มเย็น พอจิตสงบร่มเย็นแล้วเจ้าของจะมีความสุขเย็นใจศีลก็ให้รักษาให้ดี อย่าให้ขาดด่างพร้อยทะลุไปเสียแล้วจะมีตั้งแต่ตัวเปล่าๆหัวโล้นๆโกนคิ้วมีแต่ผ้าเหลืองติดตัวไม่เกิดประโยชน์อะไรอยู่ตามตึกรานตามตามตึกรามบ้านช่องไม่อด เรื่องผ้าเหลืองก็ดีหัวโล้นจะโกนเข้าไปเอาหมดทั้งหนังยังเหลือแต่กะโหลกศีรษะก็ได้แต่มันไม่เป็นศีลเป็นธรรม ถ้าเจ้าของไม่รักษาศีลธรรมภายในหัวใจของตัวเองแล้วไม่เกิดประโยชน์ด้วยเพศเท่านี้เพศนี้เป็นเครื่องประกาศให้โลกเขาทราบว่านี่คือเพศนักบวช เพศประจำตัวเองเพื่อรักษาศีลธรรมประพฤติตัวเป็นคนดีนี่เรารู้เรื่องเพศของเราแล้วหน้าที่การงานของพระในครั้งพุทธกาลดังที่บอกแล้วมีตั้งแต่การเดินจงกรมนั่งสมาธิภาวนาอยู่ที่ไหนชำระจิตใจความโลภมันเป็นฟืนเป็นไฟสำหรับเผาหัวใจสัตว์โลก ไม่ให้มันมาเผาหัวใจของพระกำจัดมันออกไม่ให้มันโลภ ความโกรธความเครียดแค้นหรือความ ราคะตัณหาตีมันออกตีมันออกบำเพ็ญจิตใจไล่สิ่งเหล่านี้ออกจากใจใจจะมีความสงบร่มเย็นและผ่องใสขึ้นไปเป็นลำดับเมื่อใจมีความสงบผ่องใสแล้วอยู่ที่ไหนดีหมดไม่ว่าฆราวาสไม่ว่าพระแต่เพราะอย่างยิ่งพระซึ่งตั้งหน้าตั้งตาภาวนาแล้วจะได้เป็นผู้ทรงมรรคทรงผลโดยตรง เพราะนี่เป็นหน้าที่อันเดียวการงานอะไรปลดเปลื้องให้ประชาชนเขารับเลี้ยงดูหมดแล้วเรามีตั้งแต่หน้าที่ทำการงานเพื่อศีลเพื่อธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานต่อตัวเองเท่านั้นให้ตั้งหน้าตั้งตาทำ การบำเพ็ญภาวนานี้เรื่องมรรคเรื่องผลไม่ต้องถามพระพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อมรรคเพื่อผลทั้งนั้นไม่มีคำว่าตีบตันอันตู้ไม่ไม่มีคำว่าครึว่าล้าสมัย มรรคผลนิพพานพระพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อมรรคผลนิพพานทางนั้นทำตั้งแต่ครั้งพุทธกาลมาถึงปัจจุบันนี้กับกิเลสในครั้งพุทธกาลมาถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นกิเลสตัวเก่าเป็นธรรมประเภทเก่าที่เคยแก้กันตกมาแล้วแก้กันตกมาแล้วทำไมเรานำมาประพฤติปฏิบัติเพื่อกำจัดกิเลสมันมันจะแก้ไม่ตกจะกำจัดมันไม่ได้ต้องกำจัดได้ถ้าเราตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติตามแนวทางที่องค์ศาสดาสอนไว้แล้วเราจะเป็นที่ทรงผู้ทรงมรรคทรงผลจิตมีความสงบเยือกเย็นเป็นความสุขขนาดไหนจะเห็นกับผู้บำเพ็ญภาวนานั่นแหละแล้วสมาธิมีความแน่นหนามั่นคงขนาดไหนก็จะเห็นอยู่กับผู้ภาวนาจนกระทั่งถึงสติปัญญามีความแกล้วกล้าสามารถฉลาดแหลมคมฆ่ากิเลสขาดสะบั้นลงไปจากจิตใจจนกลายเป็นความบริสุทธิ์พุทโธขึ้นมาภายในใจเรียกว่าเป็นอรหันต์พระอรหันต์สดสดร้อนๆจากกิเลสที่หลายทั้งหลายที่ม้วนใส่ลงไปแล้วก็เป็นขึ้นจากเราผู้บำเพ็ญนั่นแหละเราจะเป็นผู้บำเพ็ญศีลธรรมเพื่อความร่มเย็นแก่ตนเองแล้วก็ให้ความร่มเย็นแก่โลกที่เข้ามาพึ่งพิงอาศัยไปที่ไหนอย่าให้เดือดร้อนเพราะตัวเองเป็นไฟเผาตัวไปที่ไหนก็เดือดร้อนถ้าตัวเองมีความชุ่มเย็นมีอาจมีธรรมภายในใจพระไปไหนเย็นไปหมดนะ องค์เดียวก็เย็นสององค์ก็ดีก็เย็นเพราะฉะนั้น ชาวพุทธของเราไปตึกปลูกบ้านสร้างเรือนที่ไหนจึงต้องจำเป็นต้องมีพระสร้างวัดสร้างวาขึ้นตามถิ่นฐานบ้าน ของตนของตนที่สร้างใหม่ปลูกใหม่ขึ้นมาถ้าไม่มีพระรู้สึกเหี่ยวแห้งยุบย่อภายในจิตใจ มีอะไรๆก็ไม่ค่อยชุ่มเย็นเป็นสุขภายในใจเพราะธรรมไม่มีด้วยเหตุนี้จึงต้องสร้างวัดสร้างวาขึ้นทุกแห่งทุกหนที่ชาวพุทธเราไปอยู่ที่ไหนต้องมีวัดมีวามีพระเจ้าประสงค์เป็นที่กราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจเป็นผู้แนะนำสั่งสอนทางด้านอรรถธรรมโดยที่พระเณรเหล่านั้นก็เป็นผู้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตัวดีอยู่แล้วสมควรที่จะ รับ ดอกรับผลคือมรรคผลนิพพานภายในใจแล้วแจกจ่ายประชาชนทั้งหลายให้มีความสงบร่มเย็นทั่วหน้ากัน นี่เป็นหน้าที่ของพระ เราอย่าไปคำนึงคำนวณว่าศาสนา ล่วงไปแล้วเท่านั้นเท่านี้มาผลนิพพานจะขาดจะขาดมีแต่เรื่องกิเลสหลอกสัตว์โลกไม่ให้บำเพ็ญเพื่อให้วิ่งตามมันถ่ายเดียวแล้วจมลงในนรกจมในนรกนรกมันหมดเขตหมดสมัยหรือยังมันไม่บอกนะ แต่เวลามรรคผลนิพพานที่จะไป ไปสู่ความสิ้นทุกข์เนี่ยมันบอกว่าหมดเขตหมดสมัยแต่กิเลสมันฝังในหัวใจสัตว์มานานเท่าไหร่มันไม่เห็นบอกว่าหมดเขตหมดสมัยนั่นแต่มันมาบอกว่าธรรมนี่หมดเขตหมดสมัยมันหาเรื่องอยู่ตลอดเวลากิเลสนี่ถ้าเราเชื่อกิเลสแล้วก็ตำหนิธรรมธรรมไม่มีมรรคมีผลก็โดดไปตามกิเลสไฟกิเลสเผาเอามันหมดมรรคหมดผลหรือยังนั่นมันไม่ได้คิดนี่นะจึงต้องให้รู้เนื้อรู้ตัว มรรคผลนิพพานธรรมเป็นของเสมอภาคอากาลิโกอากาลิโกธรรมไม่มีการสถานที่เวลาเวลาปฏิบัติธรรมเมื่อไรเป็นธรรมปฏิบัติเป็นบุญเป็นบุญขึ้นมาทันทีทำทางบาปเป็นบาปทันทีทั้งสองภาคเอาอยู่ในหัวใจของเราดวงเดียวกันนี้แหละกิเลสก็อยู่ในหัวใจของเราธรรมะก็อยู่ในหัวใจของเราแก้กิเลสออกหรือเรามือเราเอื้อมไปชิดไปทางกิเลสก็เป็นกิเลสขึ้นมาเผาเราทันทีชิดไปทางบุญทางกุศลซึ่งเป็นเรื่องของธรรมก็ทำความชุ่มเย็นให้แก่เราจากใจดวงเดียวนี่แหละอย่าไปคาดไปหมายว่าการสถานที่เวลาเวลาจะมาให้ผลดีชั่วนะมันให้ผลดีชั่วอยู่กับตัวของเราที่คิดไปทางที่ถูกหรือผิดซึ่งมีอยู่แล้วในหัวใจนี้แหละให้เราคิดในทางที่ดีให้มากยิ่งกว่าการคิดทางชั่ว ผลทั้งหลายในทางเป็นคุณความดีงามจะเป็นที่พึ่งที่อาศัยของเรา เวลาเราเกิดไปข้างหน้าเวลานี้เราอยู่ในชาตินี้เราก็ต้องการตั้งแต่ของดีทั้งนั้นของชั่วของเลวทรามไม่มีใครต้องการ